สวัสดีครับ เดี๋ยวคาบนี้นะครับ สุขศึกษาเนาะเมื่อวานก็มีค่าย ค่ายอะไรครับเมื่อวาน เป็นไงครับ สนุกไหมครับ สนุกหรือว่าเหนื่อยครับ นั่งทั้งวัน อ่า สนุกเนาะ อ่า รู้สึกว่าฐานที่หกนะครับ ฐานอะไรเอ่ย ฐานที่หก ฐานที่หกอะไรครับ เอาลืมไปแล้ว โอ้โห ยังไม่ข้าอ่าข้ามวันเลยนะครับ เนาะ ฐานที่หกเป็นฐานอะไร ใครตอบได้ ไอ้ที่เราประดิษฐ์รูปเลขาคณิตนะครับ ได้ทำไหม อ่า ใช่ครับ ที่ประดิษฐ์ของเล่น ที่ให้เราผลิตยานอวกาศนะครับ มีใครเสร็จหรือเปล่า มีไหมครับ นั่นแหละนะครับ ก็ส่งในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะ ก็ถ่ายรูปมา อ๋อ โอเค ยังเหลืออุปกรณ์ครบนะครับ เดี๋ยวคาบนี้ ครับ เดี๋ยวให้ดูหนังสือหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ ที่สารบัญเลย การเรียนรู้ที่เจ็ด สไลด์ขึ้นยังลูก ขึ้นแล้วเนาะ ขอสไลด์แป๊บหนึ่งนะครับ หน้าที่เท่าไหร่ ใครสามารถบอกเพื่อนได้ครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด หน้าไหนลูก หน้าแปดสิบแปดนะครับ ดูเลย หน้าแปดสิบแปดนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ด ก็ในเรื่องของการเล่นเกม และก็กิจกรรมทางกายครับ เราจะมาเรียนรู้กันว่าเกมมีอะไรบ้างครับ และเล่นยังไง ดูโครงสร้างก่อนนะครับ ก็จะมีเกมอยู่ประมาณ ห้าถึงหก เกมนะครับ มีเกมไก่ชน เกมสไปเดอร์แมนนะครับ เกมลูกเป็ด เกมหมาไล่แมว และก็เกมกระต่ายขาเดียวครับ ต่อไปประเภทของกิจกรรมครับ หรือว่ากิจกรรมแบบหัดก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็จะมีประเภทของกิจกรรมแบบหัดและก็ตัวอย่างครับ ต่อไปการเล่นและก็กิจกรรมทางกาย ก็จะมีคุณค่าของการเล่นเกม ข้อเสนอแนะครับในการเล่นเกม อ่ะมาดูที่หนึ่งก่อนเลย เกมเรียนแบบครับ ก็คือสามารถนำมาเล่นเรียนแบบได้ แก้ไขกฎกติกาเล็กๆน้อยๆได้นะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานนั่นเอง มาดูรูปแบบว่ามีเกมอะไรบ้างครับคำว่าเกมก็คือเป็นการเล่นนะครับ ตรงนี้การเล่นทำให้เกิดความสนุกสนาน เดี๋ยวทำตัวสีแดงไว้หน่อยครับคำว่าเกม นี้การเล่นที่ทำให้เกิดความสนุกสนานนะครับ มีกฎกติกาง่ายๆครับ ไม่ซับซ้อนคือทุกคนสามารถฟังและเล่นได้เลยครับ และก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ผู้เล่นมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นอกจากนี้การฝึกเล่นเกมนะครับ เป็นหมู่หรือว่าเป็นกลุ่มครับ จะส่งเสริมทางด้านความสามัคคีตรงนี้ สีแดงไว้หน่อยนะครับไอ้ที่สำคัญนี่นะ ออกสอบ สีแดงนี้ ครับ เป็นหมู่คณะส่งเสริมความสามัคคีว่าให้เล่นเกมฝั่งละห้าคนอย่างเงี้ย ครับ แข่งขัน เราจะทำยังไงให้ชนะฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ต้องมีข้อนี้ตัวสีแดงที่ครูมาร์กไว้นะครับมีความสามัคคีกัน แบบเกมเล่นนะครับมีหลายชนิดครับ ก็อย่างเช่น เกมเลียนแบบนะครับ คือเกมผู้ที่เล่นแสดงท่าทางแต่งกายหรือทำเสียงเลียนแบบคนสัตว์ธรรมชาติสิ่งของนะครับ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับในการเล่น ใหญ่เกมนี้จะนิยมเล่นกันเป็นหมู่คณะครับเพื่อสร้างสัมพันธภาพที่ดีในกลุ่ม อ่าเช่นเกมนี้เกมเลียนแบบนะครับเราเคยเห็นแต่ไก่ชนใช่ไหมครับมันชนกันเนาะ มีใครเลี้ยงไก่ชนไหมครับที่บ้าน มีคุณพ่อหรือผู้ปกครองใครชอบชนไก่นะครับหรือพี่ชาย ดีเทลมีเหรอครับ อ่าชอบ ชอบเกมไก่ชนใช่ไหมครับเนาะทีนี้เขาก็เลยดัดแปลงเลียนแบบให้คนชนกันบ้างก็เลยเปลี่ยนเป็นเกมไก่ชนนะครับวิธีการเล่น ก็จะคล้ายๆกับไก่ชนจริงๆนั่นแหละถ้าไก่ชนจริงๆก็จะอยู่ในสังเวียนใช่ไหมครับมีไก่สองตัวเอามาชนกันเนาะ วิธีการเล่นก็ ก็คือขีดเป็นเส้นวงกลมให้มีขนาดเหมาะสมกับจำนวนผู้เล่นนะครับไม่กว้างจนเกินไปและก็ไม่แคบเกินไปเนาะ ผู้เล่นทุกคนจะต้องเป็นไก่ ครับสมมุติว่าเราเป็นไก่ ไก่มีกี่ขาครับ ไก่มีกี่ขา อ่าโอเคนะครับ มีปีกกี่ปีกครับ อ่านั่นแหละเราจินตนาการเราเป็นไก่นะครับให้เรานั่งในท่ายองๆนะครับสองมือจับ อ่าที่ใต้ขาพับนะครับทำเหมือนเป็นไก่จริงๆเนาะเนี่ยตามรูปภาพนี้ เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่ม ครับให้ไก่ทุกตัวนะครับใช้ไหล่ไหล่ไหล่เราครับสมมติว่าเป็นปีกเนาะแหละชนกันให้ตัวอื่นนะครับ ตัวไหนมือหลุด จากกันก็ต้องออกจากวงกลมไป ครับหรือออกจากการแข่งขันนะ ต่อไปผู้เล่นที่เหลือเป็นคนสุดท้ายในวงกลมก็จะเป็นฝ่ายชนะอันนี้อ่าหนูลองอ่านึกภาพดูนะครับอันนี้มันไม่ได้ฝึกเนาะ เราไม่ได้เจอกันลองนึกภาพดูเราเอามือเราครับจับบริเวณอ่า ข้อพับขาพับเราครับถ้าใครทรงตัวไม่ดีนะครับเป็นยังไงหงายหลังไหมครับลองนึกภาพดู เนาะอาจจะหงายหลังได้อาจจะยังไม่ชนกับเพื่อนเลยแค่ให้ท่าเตรียมให้แปลงร่างเป็นไก่เนี่ย นะครับแปลงร่างเป็นไก่แป๊บเดียวก็เป็นไง เอ็นหน้าเอ็นหลังไม่ได้ชนเลยครับก็ล้มไปก่อนอันนี้ก็ฝึกการทรงตัวด้วยความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาก็มีส่วนครับเนาะอันนี้ก็สำคัญ เดี๋ยวเราจะได้เล่นกันหรือใครเคยเล่นไหมครับ ใครเคยเล่นไหมลูกเกมไก่ชนเนาะ ลองไปเล่นได้ ต่อไป อ๋อเคยเล่นใช่ไหมครับ ต่อไปเกมที่สองนี้คล้ายๆสไปเดอร์แมนนะครับ วิธีการเล่นขีดเส้นเริ่ม หรือเส้นชัยนะครับ ห่างประมาณสิบเมตรก็ประมาณสิบเก้าแหละแล้วก็ก้าวไปสิบเก้านะครับ แบ่งผู้เล่นออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน ยืนหลังเส้นนะครับ โดยเริ่มนะครับ หันหลังเข้าหากันนะครับ จับมือหรือคล้องแขนซึ่งกันและกันเป็นตัวแมลงมุมว่าแมงมุมครับ นี่นี่รูปภาพตรงนี้นะครับ เมื่อได้ยินสัญญาณเริ่มนะครับให้แมงมุมทุกตัวเคลื่อนที่ไปที่เส้นชัย โดยไม่ต้องให้มือนะครับ หรือว่าแขนหลุดจากกันใดถึงเส้นชัยก่อนเป็นฝ่ายชนะนะครับทำไมเสียงสะท้อนครับใครเปิดไมค์ลูกทำไมเสียงมันสะท้อนอ่าต่อนะครับอ้าวครูรังสรรค์ลืมปิดไมค์หรือเปล่าครับครูรังสรรค์ลืมปิดไมค์เนาะเสียงเข้ามานะครับเสียงครูรังสรรค์เสียงมันมันมันสะท้อนครับครูรังสรรค์รบกวนปิดไมค์ให้ด้วยนะครับอ๋อโอเคนะครับ ต่อนะครับ อันนี้คือรูปแบบการเล่นนี่ถ้าเราได้เจอกันที่โรงเรียนคงสนุกนะครับเนาะอันนี้ถ้าเราไม่ฝึกฝนหรือถ้าเราไม่สามัคคีกันหนูนึกภาพไหมครับ เราเอาแขนนะครับ เกี่ยวกันสามคนเนี่ย คนหนึ่งจะวิ่งไปซ้ายคนหนึ่งจะไปขวาถ้าไม่มีการวางแผนหรือว่าไม่มีการพูดคุยกันเนี่ย ว่าต่างคนต่างจะไปเนี่ยครับ เพื่อจะไปหาเส้นชัยเนี่ยไปได้ไหมครับ ไปไม่ถึงนะลูกอาจจะล้มได้หกล้มได้เนาะนี่ต้องเล่นแล้วต้องหนึ่งแต่ต้อง save เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ ถ้าเล่นสนามหญ้าน่าจะโอเคกว่าเนาะเกมนี้นะครับ อันนี้ก็เปิดเทอมค่อยเล่นกันนะครับ เทอมสองเนาะถ้าได้เจอกันครับก็ลุ้นกันไป เพราะว่านี่ถ้าติดตามข่าวยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยแล้วนะครับสามร้อยหนึ่งคนแล้วเนาะเราติดตามข่าวอ้าวต่อนะครับ เกมอันนี้ลูกเป็ดนะครับ เกมลูกเป็ดก็จะมีวิธีการเล่นก็คือผู้เล่นนะครับ เข้าแถวหลังเส้นเริ่มเช่นกันนะครับ เปิดเพลงจังหวะช้าๆ เวลาเห็นเป็ดนะครับ เวลาเป็ดจะเดินเนาะมันไม่ได้เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวเร็วครับ โดยให้เป็ดครับปัดไปปัดมาเหมือนเป็ดเวลาเดินนะครับ ไปที่เส้นชัยให้ช้าที่สุดครับ จะทำได้แต่ต้องมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ ภาพนะครับ เสียงสะท้อนนะครับรังสรรค์เปิดไมค์นะครับ อาจารย์ครับรบกวนปิดไมค์ให้หน่อยครับไมค์ครูรังสรรค์ครับมีมีมีตัวปิดไมค์ไหมครับ เสียงสะท้อนครับ รูปรูปมาอ๋อโอเคนะครับ ให้ช้าที่สุดก็ต้องมีการเคลื่อนไหวโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับเนาะให้ถึงเส้นชัยช้าที่สุดอ่านะครับ ไปอ่าอย่างเช่นตัวอย่างภาพนี้นะครับ นี้ตัวอย่างครับ เป็ดเนาะ เส้นชัยกับเส้นเริ่มต้องมีการเคลื่อนที่จะเคลื่อนที่จะเต้นหรือยังไงก็ได้นะครับแต่ให้ถึงเส้นชัยนะครับช้าที่สุดเนาะไม่ใช่ว่าเต้นอยู่กับที่นะต้องมีการเคลื่อนที่นิดนึงอาจจะก้าวไปนิดเดียวพอ ครับอันนี้ก็สนุกเกมนี้แต่ส่วนมาก ครับปหนึ่งปสองเนาะน่าจะชอบเกมนี้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นเกมนี้ เสียงมีแอคโคด้วยนะครับ เกมหมาไล่แมวนะครับวิธีการเล่น ครับก็คือผู้เล่นทั้งหมดยืนเป็นวงกลมแล้วเลือกผู้เล่นออกมาสองคนนะครับโดยสมมุติให้คนหนึ่งเป็นสุนัขหรือเป็นหมานะครับอีกคนหนึ่งเป็นแมว ใช้ผ้าผูกปิดตานะครับทั้งสอง ครับ นี้น่าจะสนุกเลย เริ่มเล่นนะครับผู้เล่นที่เป็นสุนัข ครับและผู้เล่นที่เป็นแมวจะต้องวิ่งเคลื่อนที่อยู่ในวงกลม พร้อมกับทำเสียงเลียนแบบสัตว์สองชนิดสุนัขเสียงร้องยังไงครับ สุนัขร้องยังไง อ่าห้องห้อง ต่อไปแมวนะครับ แมว อ่าเห็นไหมครับมีผู้เล่น หนึ่งเป็นสุนัขคนหนึ่งเป็นแมวนะครับก็ใช้ผ้าปิดตาไว้ซึ่งสุนัขและแมวก็จะไม่เห็นกันนะครับต่างคนต่างปิดที่นี้ก็จะหากันนะครับนี้ส่งแค่เสียง น้องแมวก็พยายามจะหนีสุนัขก็พยายามจะจะไปตามแมวนะครับต้องส่งเสียงตลอดเนาะอย่างเช่นรูปภาพนี้ ที่เหลือก็เป็นกองเชียร์นะครับ ครับภาพนี้ เหลือก็เป็นกองเชียร์ แต่เขาบอกว่าผู้เล่นที่เป็น สุนัขนะครับต้องไล่ผู้เล่นที่เป็นแมวให้ได้โดยผู้เล่นครับเป็นแมวจะต้องคอยหลบหลีกไม่ให้สุนัขแตะตัวเราได้นะครับก็คือพยายามหาที่ แอบให้ได้แต่ อย่าลืมไปนะครับว่าสุนัขและแมวก็ต้องปิดตาเห็นไหมครับอันนี้สนุกเนาะ ถ้าถ้าได้เล่นคงคงคงสนุกนะครับ ต่อไป เสียงเอ็กโคดังมากเลยนะครับ ว่า ไมค์ครูรังสรรค์เปิดใช่ไหมลูกก็เลยสะท้อนกลับมาครูรังสรรค์ลืมปิดไมค์ไม่เป็นไรเอาต่อนะครับเกมกระต่ายขาเดียว อันนี้ก็ขีดเส้นเป็นวงกลมนะครับขนาดเหมาะสมกับจำนวนผู้เล่นเช่นกันนะครับ สังเกตนะครับแต่ละแต่ละเกมนะครับจะมีกฎและก็กติกาง่ายๆคือทุกคนฟังปุ๊บอธิบายรอบเดียวคือเข้าใจและเล่นได้เลยนะครับ เนาะอันนี้เกมอันนี้คือเสน่ห์ของเกม เลียนแบบนะครับอธิบายปุ๊บคนเข้าใจและเล่นได้เลยแบ่งผู้เล่นสองฝ่ายฝ่ายละเท่ากันนะครับฝ่ายหนึ่งเป็นกระต่าย ยืนอยู่นอกวงกลมนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเป็น ฝ่ายวิ่งนะครับยืนอยู่ในวงกลม ฝ่ายที่เป็นกระต่ายทุกคนจะต้องตั้งชื่อของตนเองและบอกอีกฝ่ายทราบว่าเรามีชื่ออะไรนะครับและให้ฝ่ายวิ่งนะครับเรียกชื่อใดชื่อหนึ่งถ้าเรียกชื่อใครคนนั้นก็ต้องวิ่งเป็นกระต่ายนะครับผู้ที่เป็นกระต่ายต้องเคลื่อนที่ ขาเดียวนะครับ ไล่แตะไฟ ในวงกลมครับโดยแต่ละ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายก็ได้ แต่ถ้าใครถูกแตะจะต้องออกจากวงกลมครับ แล้วผู้ที่เป็นกระต่ายต้องวิ่งไล่แตะคนต่อไปนั่นเองครับ ถ้าอ่าถ้าคนที่เป็นกระต่ายนะครับ เอาขาลงพื้นนะครับ จะต้องออกจากการเล่นทันทีครับ ไม่สามารถกลับมาเป็นกระต่ายได้อีกนะครับ อีกฝ่ายจะต้องเรียกชื่อใหม่ครับ สมมติว่าเด็กชายก้อนะครับเพื่อนเรียกไปแล้วก็ กระโดดกระต่ายขาเดียวไปแปะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ ถ้าเกิดเท้าเราลงพื้นปุ๊บเราก็ออกจากการเป็นกระต่ายแล้วก็ให้เพื่อน ที่เป็นผู้เล่นนะครับ เรียกกระต่ายตัวใหม่อ่าอย่างเช่นรูปภาพนี้จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ที่เป็นฝ่ายเล่นก็คือเรามีวงกลมใช่ไหมครับเนี่ยภาพ อ่าสีฟ้านี่เป็นผู้เล่นไหมครับหลอกล้อกระต่ายเลยเห็นไหม แล้วเราก็เรียกชื่อ ครับเสื้อสีแดงนี่มีประมาณแปดคนเท่ากันนะครับ ก็ตั้งชื่อปลอมๆว่าอาจจะตั้งเป็นชื่อผักผลไม้ส้มกล้วยมะละกอมะม่วงอะไรก็ได้ และที่อยู่ในวงกลมสีฟ้าครับต้องเรียกชื่อ อ่าอ่าคนไหนชื่อส้มก็ยกมือแล้วก็ออกมาเป็นกระต่ายเพื่อจะกระโดดแล้วก็แปะเพื่อนให้ได้ อันนี้เคยเล่นไหมครับ น่าจะเคยเล่นเนาะ อ่า ถ้าเกิดเสื้อสีแดงคนนี้นะครับเห็นที่เมาส์ครูชี้นะครับ ที่กระโดดกระโดดไปเนี่ย กระโดดไปแล้วปุ๊บเท้ามันลงพื้นก็ ออกจากการเล่นก่อนครับ แล้วเราก็เรียกคนใหม่ ครับ ต้องพยายามอ่าแปะเพื่อนคนที่สีอ่าใส่เสื้อสีฟ้านะครับ ให้ได้หมดถึงจะเปลี่ยนฝั่งครับ เราก็จะได้มาเป็นผู้วิ่งหนีบ้าง ฝ่ายนี้ก็จะมาเป็นกระต่าย ครับ แอคโคมากเลยครับครูรังสรรค์ไปไหนเอ่ย รังสรรค์ไปไม่ปิดไมค์เลยนะครับเนาะเวลาครูพูดแล้วมันสะท้อนใช่ไหมลูก มันก็จะทำให้กล้องเข้าที่หูเนาะ เดี๋ยวมันก็จะดังขึ้นบ้าง ก็เงียบบ้างครับ นี่เคยเล่นเนาะง่ายๆ นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วครูรังก็ปิดไมค์ให้หน่อยครับ พอดีเสียงมันสะท้อนครับ โอเคครูรังสรรค์มาแล้วครับ เสียงจะได้ไม่สะท้อนครับ ปิดไมค์ให้หน่อยครับ เสียงมันตีกันครับ ต้องปิดไมค์ตรงรูปไมค์ครับ ทำไมครูรังสรรค์มีสองคนครับทีนี้ ทำไมมีรูปครูรังสรรค์สองคนครับ <laughs> ทำไมครูรังสรรค์แปลงร่างได้อะไรนะลูก ไม่มี อะไรนะ คือมีรังสรรค์มีครูรังสรรค์สองร่างแล้วครับตอนนี้ เข้าสองเครื่องหรือเปล่าครับ อ๋อ แต่ได้ยินอยู่นะครับ ใช่ครับได้ยินเสียงกล้องเลย อะไรนะลูก เพราะเพราะว่าเพราะว่ามัน อ๋อใช่ไหมเราเห็นเหมือนครูใช่ไหมครับว่ารูปหนึ่งปิดแต่รูปหนึ่งคือมีสีอ่ามีรูปไมค์เหมือนที่ครูเทพพูดใช่ไหมลูกมันสะท้อนขึ้นนะเนาะ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรอ๋อเสียงจะระเบิดแล้วครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเราอย่าพึ่งนะครับ มี เนี่ยมันยังขึ้นมาอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราคั่นเวลาก่อนนะครับ โอเค เอามาอีกแล้วครับ เสีย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เราอ้าวครูรังสรรค์ออกจากที่ประชุมไปแล้วนะครับ ทีนี้เงียบไหมครับ เหมือนเดิม ออกไปแล้วครับร่างหนึ่งแต่เหลืออีกร่างหนึ่งครับ ใช่ไหมครับ อ่ะโอเค พูดต่อนะครับโอ้โหอันนี้คั่นเวลานิดนึงจะได้ไม่ง่วงเนาะเสียงแอคโคเนี่ยเวลาครูพูดปุ๊บครูรังสรรค์ก็พูดตามครูใช่ไหมครับ ตามภาพเราเราเห็นเหมือนครูไหม หรือต้องหรือคอมครูรวน <laughs> เห็นเหมือนกันไหมครับ ใช่ไหม เวลาครูพูดปุ๊บไมค์ครูรังสรรค์ก็จะขยับ <laughs> อ่ะนี่แหละตื่นเต้นดีนะครับ ต่อไปเกมต่อไป เดี๋ยวจะพยายามอธิบายน้อยๆให้เราจดเสียงมันจะได้ไม่ได้ก้องตรงหูเนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาจดโครงสร้างนิดนึงนะครับเอาสมุดขึ้นมานะหลายคนคงแบบโอ้โหทั้งพูดทั้งเหมือนเปิดไมโครโฟนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจดรูปแบบแผนผังนะครับ นี้นิดเดียวก็พอดีหมดคาบเนาะสร้างนิดนึงนะครับ ชัดไหมครับ ใช่ครับ เขียนเลยแผนผังการเรียนรู้นะครับ ก็การเล่นเกมกิจกรรมทางกายก็แบ่งเป็นสี่หัวข้อนะครับ มีสีเขียว สีส้ม สีแดง แล้วก็สีฟ้านะครับ เนาะโอเค เขียนครับ ตรงนี้มันแยกออกเป็นไก่ชน สไปเดอร์แมน ลูกเป็ด หมาและแมว กระต่ายขาเดียว มีห้าเกมครับ เขียนครับ เขียนหมดเลยเนาะโอเคนะครับ ครูจะไม่ ถ้าบรรยายมากเดี๋ยวเสียงครูรังสรรค์จะเข้ามาอีกครับพระกพรคงโอ้โหกำลังจะง่วงนอนอยู่ดีๆเสียงแอคโคแวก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 มา ตาสว่างเลย <laughs> นะครับ โอเค <laughs> นะครับ ว่าไงครับ เขียนครับ เขียนรูปมันมันแบ่งเป็นแผนผังเขียนหมดเลย ใช่ครับ เขียนเลยเนี่ย วันที่เต็มเลยนะครับ วันนี้วันพฤหัสบดีใช่ไหมครับ วันที่เท่าไหร่ลูกสิบเท่าไหร่ อ่าสิบเก้านะครับ เดือนสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับให้เต็มเนาะ ได้ครับ เขียนวันที่แนวตั้งอาจจะกลับสมุดเป็นแนวนอนได้เนาะจะได้มีพื้นที่เขียนนะครับ มันจะได้ที่เต็มถ้าเกิดเราเขียนแนวตั้ง อาจจะเบียดกันนิดนึงไม่สวยงามเนาะ ได้ครับ เขียนแนวนอนจะได้ชัดเจน ครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ ใครนับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สิบเท่าไหร่ สัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ สิบกว่าแล้วครับ แสดงว่าไม่นับ อ่าปกป้อง สัปดาห์เท่าไหร่ปกป้อง ปกป้องน่าจะตอบได้สิบเท่าไหร่ครับ โอ้โห ถูกต้องครับ สัปดาห์ที่สิบสี่มั้งนะครับ ต้องตอบให้มั่นใจสัปดาห์ที่สิบสี่แล้วเนาะ วันจันทร์หน้าก็สิบห้าก็ช่วยกันจำแล้วก็นับไปด้วยนะครับเนาะ สัปดาห์ที่สิบสี่แล้วนะครับ จะจบ อ่า ก็เดือนหนึ่งมีสี่สัปดาห์หนูก็บวกไปนะครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่สิบสี่เราก็จะจบเทอมหนึ่งแล้วนะครับ จบเทอมหนึ่งโดยการเรียนออนไลน์ บางคนอาจจะ อ่า บางคนอาจจะมึนๆงงๆ บางคนอาจจะเข้าใจก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับ เราต้องปรับ ตัวเองให้เข้ากับ การเปลี่ยนแปลง อ่า นะครับ บางคนอาจจะรักไก่ครูก็ได้เข้าเรียนทุกคาบก็จริงแต่งานไม่ทำ อันนี้ก็ ก็ ก็ ก็ไม่สามารถที่จะดูได้เนาะ ว่าเราเห็นกันแค่หน้าตา บางคนเหมือนแบบเขียนปุ๊บ คนไม่เปิดกล้องนี้ครูก็ไม่รู้ว่าเราทำทุกคาบหรือเปล่า ครับ อันนี้ก็ อาจจะเป็นข้อผิด อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ มันก็มีข้อดีนะครับ เราได้เรียนในเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามา บางคนเข้าซูมเข้า Google Meet อะไรไม่เป็น ทีนี้เก่งและเทคโนโลยี ครับ อันนี้ก็ดีเนาะ ข้อ ข้อดีของเขา ครับ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเวลาทำกิจกรรมผ่านออนไลน์เนี่ยครับ เราต้องเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นชื่อ ชื่อจริงป สี่อะไรครับ เพื่อจะ ย้ายดึงเข้าห้อง อันนี้ก็ สุดยอดนะครับ ถ้าเราทำได้เนาะ ค่อยเรียนรู้ไป อนาคตข้างหน้า ไงครับ ใช่ครับ ใช่ เช่นเราไม่เปิดกล้องหรือบางคนเปิดกล้องก็จริงนะครับ แต่เราก็ไม่ได้สามารถรู้ว่าเราเราจด เพราะเราเห็นแค่ครึ่งตัวถูกต้องไหมครับ อืม อันนี้ก็เป็นข้อบกข้อข้อเสียของการเรียนออนไลน์นะแต่ก็มีข้อดีนะ เราได้รู้ โปรแกรมเห็นไหมครับ คนไม่รู้เลย Meet มีโปรแกรม ซูมมันเล่นยังไง เห็นว่าบางคนก็เข้ามา บางคนก็ปิดไมค์ไม่เป็น บางคนก็ เปลี่ยนภาพพื้นหลังไม่ได้ครับพอเราทำบ่อยๆแล้วก็จะเกิดความชำนาญเนาะ แล้วก็เรื่อง อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราเข้าเรียน เนี่ยออนไลน์คือแบบเรียนตรงเวลาอย่างเงี้ยเราทำงานในคาบมันก็จะไม่เหนื่อย แต่ถ้าเพื่อนเราไม่สะดวกเรียนย้อนหลังนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าต้องมานั่ง ฟังแล้วก็นั่งจด ยาวเหมือนกันเนาะ ทำในสมุดใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ สงสัยเพิ่งเข้ามาหรือหลับอยู่เปล่านะครับทำในสมุดเนาะ วันที่ให้ชัดเจน <laughs> เขียนวันที่ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ทำแล้วนอนก็ได้จะได้มีพื้นที่นะครับ หลับอยู่ค่ะ พักพรบอกหนูหลับค่ะเสียงแอคโคกุลังสรรค์ดังมากเลยนะครับเมื่อกี้เนาะ <laughs> อ่าครูก็พยายามพูดกะว่าจะพูดดังแล้วเสียง อ่าจะกบครูรังสรรค์ที่ไหนได้ยิ่งพูดดังแล้วมันยิ่งสะท้อนกลับมาดังกว่าเดิม <laughs> ใช่มันสะท้อนขึ้นมาครูก็เลยเพราะยิ่งพูดดังและเสียงยิ่งสะท้อนกลับมา <laughs> ใช่ครับเสียงเอ็กโคแน่ครูรังสรรค์มาอีกแล้วครับ สร้างสีสันในรายวิชาสุขศึกษาหน่อยจะได้ไม่ง่วงนะครับเนาะ ก็จะแทรกเข้ามา อันนี้ครูก็จะส่งแบบธรรมชาตินะครับ ส่งให้เพื่อนเราก็จะจะได้รู้ว่าเหตุการณ์ตอนนี้สอนคาบนี้มันเป็นยังไง มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมานะครับ ไม่มีการตัดต่อเนาะ ไม่ครับไม่ตัดต่อ เอาแบบนี้เลยนะครับ เป็นธรรมชาติดีสไตล์บ้านๆของเรา นะครับ อ๋อได้ครับ เดี๋ยวส่งย้อนหลังได้ นะครับ ครับ ใช่ครับผมเลย เราก็จะเป็นนักเรียนยุค ออนไลน์โควิด สิบเก้า รุ่นที่หนึ่งครับ เรียนทั้งเทอมหนึ่งเทอมสองเลยนะครับ ดูจากสถานการณ์แล้ว ยอดจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ คนเสียชีวิต สามร้อย กว่าคนเลยนะครับ คิดดูเดือนหน้ากันยามันจะไม่พุ่งเป็นสี่ห้าร้อยคนหรอครับ เนาะก็ลองดูข่าวดู ว่าจะเป็นยังไงตอนต่อไปนะครับ คุณโน้ตอาจจะบอกว่า เรียนทั้งวันแล้วมันรวนมีมีมีรวนไหมครับ เครื่องมันร้อนนะเนาะ เหมือนพี่ปหก ใช่ ใช่ครับมีพี่ มีพี่ปห้าปหกนะครับเรียนรายวิชาครู ว่าครูคะหนูขอออกไปก่อนพอดีคอมมันร้อนร้อนมากนะครับ คอมต้องทำงานหนัก นี่แหละมีประโยชน์สูงสุดแล้ว เจอ อ่าเห็นไหมครับบางบางทีครูมาสอนบางห้องมันก็ค้างนะครับ มันก็แล้วแต่จังหวะมันนะเนาะ